เจมส์มา นีญ่า นกสินจัย นำทีมบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์ระทึกขวัญ นาคบรรพ์ ตำนานพญานาคราชแห่งภาคตะวันออก ที่ยังไม่เคยมีใครพูดถึง ปักหมุดฉาย 7 พฤศจิกายนนี้ ทางประพลเอนเตอร์เทนเมนต์และเทวาอาร์ตเธียเตอร์สตูดิโอจับมือสร้างความยิ่งใหญ่ครั้งใหม่ให้วงการภาพยนตร์ไทย ได้ฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์นาคบรรพ์ ภาพยนตร์ระทึกขวัญฟอร์มยักษ์แห่งปี กับครั้งแรกของการถ่ายทอดตำนานพญานาคราชแห่งภาคตะวันออก องค์เพชรภัทรนาคราช ที่ยังไม่เคยมีใครพูดถึง โดยทีมนักแสดงเจมส์มา นีญ่ามากิลา นกสินจัย ร่วมด้วยรัดเกล้าอมรดิต แดนนี่สรพล ดีแลนไบรอัน แคลร์วงศ์วชิรา อันโอลิเวอร์ วินธนัท ไมเคิลพลิต การชนิการ นางสาวไทยปี 2566 พัชชา พัชชาพลอย รองอันดับ 2 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ภูมิกับโชคอนันต์สกุลธรรม ทรวิทย์ วุฒิเหล่าหพันธ์ ที่ปรึกษาภาพยนตร์ก้องปิยะ ชุดาภา จันทเขต ร่วมในพิธี ณ ลานหินดิอเวนิวเมเจอร์รัชโยธิน นอกจากนี้อีกหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของพิธีบวงสรวง ทางทีมงานได้มีการนำบายศรีพญานาค ซึ่งเป็นเครื่องบูชาสักการะเหล่าองค์พญานาค สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มาร่วมประกอบพิธี เสริมความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ
หนังเรื่องนาคบรรพ์ก็เป็น หนังที่พูดถึงตำนานของพญานาคองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็มี storyline ที่เขาเรียกว่า ขนานกัน แล้วมี2 storyline ขนานกันนะครับ ก็คือจะเป็น storyline ของตัวละครผมทารินนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกๆท่าน ที่อยู่ในหน้าที่แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือหนังเรื่องนี้สไตล์ก็จะเป็นแบบ feel เขาเรียกว่าสยองขวัญนิดนึง มี thriller มีดราม่านะครับ
ความเชื่อ
มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า
ค่ะ
เอ้ย พอมีทั้งความแบบอะไรที่สำคัญคืออยู่ในช่วงของยุคสงครามโลกครั้งที่2ด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า เอ้ย พอมันมี2 storyline มาคาบเกี่ยวกันเนี่ย ทางหนังเรื่องนี้จะเล่าออกมายังไงครับ
ยังค่ะวันนี้วันแรกที่เราทำการบวงสรวงค่ะ
ยังครับยัง
อาจจะเห็นได้ว่าเราอาจจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศนะคะเพราะแต่ละท่าน หน้าฝรั่งกันหมดเลยนะคะ <laughs> คนนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
บทบาท ใครรับบทอะไรบ้างคะ
ผมเป็นพ่อที่แสนดีครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ดีตอนต้นอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ ก็ต้องลองคิดดูพ่อดีๆมาอย่างนี้มา
<laughs>
ค่ะก็หนูรับบทเป็นลูกของพี่อั๋นค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันว่าจะเจออะไรบ้างค่ะ เพราะว่าค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียวค่ะ
ตัวละครชื่ออะไรครับ
ชื่อจินตาค่ะ
จินตามีพี่ชายด้วย
ใช่ค่ะ มีพี่ชายชื่อจิระค่ะ
จิระ จิระอยู่ไหนคะ จำไม่ได้
นี่ครับ
ค่ะพี่เจมส์ครับ
ผมรับบทเป็นทารินครับในเรื่องก็เป็นหนุ่มเสรีไทยที่มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับแล้วในเวลาเดียวกันก็มาอยู่ในเรื่องราวที่ซับซ้อนที่ว่ากันเนี่ยแหละจากหนุ่มที่เอ้ยทำภารกิจตลอดเวลาจะมาอยู่ในแบบสถานการณ์แบบนี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องไปรอดูครับ
นกเป็นซ่อนกลิ่นค่ะเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกนำมาเลี้ยงแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เติบโตมาโดยไม่มีความรัก ไม่ได้ถูกรักค่ะ แค่นี้ก่อน
บอกแค่นี้
ค่ะ หนูเป็นใคร
ผมเล่นเป็นที่เขาว่ากันว่าพ่อแสนดีแต่ว่า
เป็นคุณพ่อเหรอคะ
เล่นเป็น
เด็กโอ้
วัยเด็กคุยเก่งนะครับพอโตมาไม่ค่อยพูดอะไร
พูดไม่ออก เป็นคุณพ่อวัยเด็ก
ใช่ครับ
ครับมา ใครพุ่มกับค่ะ
ครับ
ถามพุ่มกับ มาตรงนี้เลยค่ะ เรามีพุ่มกับสองคน
มันครับมันเป็นความเป็นหนัง thriller นะครับระทึกขวัญแล้วก็ผสมกับความเชื่อเรื่องพญานาคมันจะมาอยู่ด้วยกันยังไงอันนี้ต้องรอติดตามชมครับ
มันพวก CG มันจะเยอะไหมคะ
มาก
อันนี้
ตั้งแต่ต้นจนจบ
มีในช่วงที่สำคัญครับ
ใช่ครับผม
แสดงว่านักแสดงทุกคนต้องเจอ CG ทั้งหมด
ไม่ครับไม่ทั้งหมดครับ
แค่บางคนครับ
นี่บางคนด้วย
เราจะเดินเรื่องราวยังไงคะ
เดินเรื่องราวในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ผ่านกลุ่มเสรีไทยซึ่งทารินก็คือเจมมานะครับผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ แล้วมันเกิดเรื่องการตายของคนในครอบครัวมันต้องสืบหาว่าฆาตกรคือใคร แล้วเขาจะต้องเลือกระหว่าง ผู้หญิงหรือว่าอุดมการณ์ของเขาครับ
นักแสดงในเรื่องเป็นเด็กวัยรุ่นหมดเลยค่ะเราต้องมีการอธิบายเรื่องความเชื่อเหล่านี้ให้น้องเข้าใจยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่นักแสดงก็มีความเชื่อค่อนข้างกันเยอะแล้วครับ ก็อธิบายความเชื่อมันเป็นแล้วแต่บุคคลด้วยครับที่แล้วแต่ใครว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็ศรัทธามากบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเลย
ค่ะ อยากถามใครเป็นพิเศษ
ครับ
เอาชื่ออะไรเพราะแต่ละคนถามว่าแต่กี้ยังบอกไม่หมดนะว่าใครเล่นเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ครับผมรับบทเป็นประนตวัยหนุ่มเช่นเดียวกันครับ
ประนตคือคนนู้น พ่อมีตั้งแต่
คุณพ่อหลายเจนมากครับคุณพ่อหลายเจนมากครับ
เชิญครับใครที่ยังไม่ได้บอกเล่น
บอกใครเล่นเป็นอะไร
เราสองคนเลยไหม
สองคนเลย
ครับผมคือผมสองคนครับผมรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ผมรับบทเป็นธเนศครับ
ครับก็คือหนึ่งในกลุ่มเสรีไทยร่วมกับพี่เจมส์นะครับ
ใช่ครับ
ที่จะไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับผม
ถูกต้องครับ
ครับผมใครต่อ
การ เล่นอะไร
มาข้างหน้าเลย
พี่คนสวยคนนี้
โอ้ เก่งมากค่ะการรับบทเป็นซ่อนกลิ่นวัยสาวค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็น
มีหลาย
เจน
มีหลายเจนมีเด็กด้วยนะคะซ่อนกลิ่นมีเด็ก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มาค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสองคนอ่ะ
ครับผม character ยังบอกไม่ได้ครับขอไว้ก่อนแต่ก็จะเป็นคนที่ support ฮารินกับจินตาครับในเรื่อง
ครับ
เจมามีคนเดียว
ใช่ครับผมเล่นเป็นคนเดียว <laughs> ฮารินมีคนเดียวโตเลยครับโตเลยมาถึงปุ๊บก็เล่นเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะพัชชานะคะ ก็เป็นตัวละครลับเหมือนกัน แต่รับรองว่าเรื่องนี้นี่สนุกแน่นอนค่ะ รับรองว่าจะต้องเซอร์ไพรส์แฟนคลับมากๆแน่ๆ
รับรองอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนหล่อทุกคนสวยครับ
นักแสดงทุกคนเตรียมตัวตั้งรับกับอากาศยังไงบ้างคะ
วันนี้ซ้อม
ใช่ตะกี้ยังคุยกับพี่นกว่าซ้อมออกกองครับ ก็ basic ครับดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็กินน้ำดื่มน้ำเยอะๆครับเพราะจริงๆเราเคยเจออากาศแบบนี้อยู่แล้วแหละก็แค่แบบ ทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมในการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วผมเชื่อว่าพอเราเล่นจริงอ่ะเราก็คงลืมความร้อนไปแหละครับ ใช่ไหม
ราชบุรีครับผมส่วนใหญ่จะเป็นราชบุรี ซะส่วนใหญ่เกือบครึ่ง50%ของเรื่องครับอยู่ที่ราชบุรีครับ ก็จะมีบ้านหลักอยู่ที่ราชบุรีแถวแถวโพธารามครับ
ก็คือจะถ่ายแบบกลางวันหรือว่า
ทั้งคู่
ทั้งวันป่ะพี่
ทั้งวันเลยครับ
ทั้งวันเลยป่ะ
ทั้งคืนครับ
ทั้งวันทั้งคืน
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ
อยู่กับมันให้ได้
มีแผนที่จะออกฉายแล้ว
ใช่ครับผม
ที่7ครับ
7 เดือน
พฤศจิกายน
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้
พรุ่งนี้เราถ่ายแล้วค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้เท่าที่วางแผนไว้ค่อนข้างจะเป็นไปตามแผนตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การเขียนบทการคัดเลือกนักแสดงรวมทั้งตอนนี้เตรียมงานทุกอย่างค่อนข้างจะพร้อมรวมทั้งมีการคุยกับทาง CG เป็นบริษัทแบทแคทครับผม ก็ค่อนข้างจะเป็นในทางเดียวกัน
เรามีโลโก้เทวา อันนี้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะเนี่ย ต้องมีทุกเรื่องค่ะ
ใช่ครับผม ยังไง
พี่ต้องเด่ง
สืบสานงานหม่อม
เป็นตัวละครลับอีกหรือเปล่าคะ เป็นตัวละครอยู่ในที่ลับ
เย้
ค่ะ
ได้ก็อยากจะฝากหนังภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับคือต้องบอกว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนอกจากจะเล่าถึงอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่2แล้วเนี่ยครับยังมีเรื่องของตำนานของพญานาคด้วยนะครับผมว่าพอ2เรื่องนี้มาเจอกันและตัวละครนักแสดงหลายๆท่านเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าน่าดูแล้วตัวเองก็ตื่นเต้นมากที่ได้รับเล่นเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคนดูฝากทุกๆคน เชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับเราจะทำให้เต็มที่เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เสิร์ฟเลยนะคะ
อ๋อแล้วก็นางเอกใหม่เลยครับผมน้องนิยา
ค่ะ ก็อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของนิยาเลยค่ะ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เล่นเป็นบทนำเรื่องแรกด้วยค่ะ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆที่ได้เล่นกับพี่เจมส์แม่นกแล้วก็นักแสดงหลายๆคนค่ะเพราะแต่ละคน
สะดุ้งเลย
พี่นกไหมคะ
เรียกพี่นก
เพราะว่าทุกคนก็คือมากฝีมือมากๆ เก่งมากๆ และรับรองว่าพวกเราจะตั้งใจค่ะ เต็มที่มากๆกับเรื่องนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เย้